สวัสดีครับสำหรับโจทย์ภาคกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเหมือนเดิมเนาะ เขาบอกว่าคำสั่งก็คือให้อ่านข้อความและวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางนี้ แล้วตอบคำถามข้อ ห้าสิบหกถึงหกสิบ โดยตารางนี้ก็คือตารางของผลการทำนา จำแนกตามชนิดของข้าว ปีการเพาะปลูก สองห้าสองสี่ถึงสองห้าสองห้า ก็มีทั่วราชอาณาจักรภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ มีข้าว ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวเนาะ ทั่วราชอาณาจักรก็คือเกิดจากการนำทุกภาคเนี่ยรวมกันเนาะ บวกได้ตัวบน ก็ดีหน่อยเขาบวกมาให้แล้ว <laughs> ถือว่าโชคดีหน่อยเนาะ ดูข้อแรกครับ จากสถิติการเพาะปลูกข้าว ข้อใดมีการปลูกข้าวมากเป็นอันดับสอง ก็ดูคอลัมน์ที่เป็นข้าวเนาะ อันไหนเป็นอันดับสองครับ มาอันดับสอง อันดับหนึ่งก็คือ ตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ หกล้าน ต่ำลงมาก็คือ สี่ล้านเก้าเนาะ ภาคเหนือ เพราะนั้นตอบภาคเหนือนะครับ ง่ายๆเนาะ ใครก็ทำได้ ข้อเนี้ย ข้อ ห้าสิบเจ็ด เขาบอกว่า จากสถิติทั่วราชอาณาจักร อัตราการปลูกข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ ข้าวเหนียว กับข้าวเจ้าเนาะ ก็ไปหามาสองอย่างนี้ ข้าวเหนียวไหนข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ทั่วราชอาณาจักรด้วยเนาะ ข้าวเหนียวคือ ห้าล้านสอง ข้าวเจ้าคือ สิบเอ็ด ล้านสี่แสนเนาะ ก็ สิบเอ็ดล้านสี่แสน ก็ปัดเป็น สิบเอ็ดล้านห้าแสน เดี๋ยว ตรงนี้ก็คือ สิบเอ็ดล้าน ผมเอามาแค่นี้แล้วกันเนาะ หนึ่งหนึ่งห้า ห้าล้านก็มาแค่ ห้าสองเนาะ ปัดเลข เอาไปคิดจะได้น้อยๆหน่อย หนึ่งหนึ่งห้า กับ ห้าสิบสอง อันนี้คือ ข้าว เหนียว อันนี้คือข้าวเจ้าเนาะ ที่เราลอกมา อยากรู้ว่าเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ เอาข้าวเหนียวต่อข้าวเจ้าเนาะ ก็ ห้าสิบสอง ตั้งหารด้วย หนึ่งหนึ่งห้า ก็ประมาณเท่าไหร่ ถ้าอันนี้คูณ หนึ่ง ได้ ห้าสิบสอง อันนี้ อ่ะ ห้าสิบตัดเนาะ ห้าสิบสอง ตัด หนึ่ง ได้ ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ตัด หนึ่งหนึ่งห้า ได้เท่าไหร่ ห้าสอง สิบ เอ้ย สองสองสี่ สองห้าสิบ ร้อยสี่ หนึ่งหนึ่ง ก็ประมาณ ใส่จุดเติมศูนย์ ประมาณ หนึ่งต่อสองจุดสอง เนาะ ก็คือเอาแม่ห้าสิบสองตัดนะครับ ก็ได้หนึ่งต่อสองจุดสองนั่นเอง ก็ประมาณข้อนี้ขอไข่เป็นคำตอบนั่นเองหนึ่งต่อสอง ง่ายเนาะ <laughs> ข้อนี้รู้สึกว่าง่าย สาเหตุที่เอาค่าประมาณได้เพราะว่ามันอัตราส่วนมันห่างกันอยู่ เลขมันห่างกัน เพราะนั้นก็เอาหลักล้านมาเฉยๆ อ่า สิบเอ็ดล้านห้าแสนกับห้าล้านสองแสน อ่า แล้วปัดเอาแค่ข้างหน้ามา ปัดต้องปัดเอาเท่าๆกันเนาะ อันนี้เป็นเซนส์คณิตศาสตร์เฉยๆ ต่อมานะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าปริมาณข้าวที่ปลูกได้ทั่วราชอาณาจักรยกเว้นภาคกลางมีเท่าไหร่ ทั่วราชอาณาจักรยกเว้นภาคกลางของข้าวเนาะ ข้าวราชอาณาจักรยกเว้นภาคกลาง อืม ข้าว ก็คือคอลัมน์นี้ ข้าวทั้งหมดคือ สิบหกล้านเจ็ดแสน ยกเว้นภาคกลาง ภาคกลางคือ ภาคกลางคือ สองล้านหนึ่งแสนเนาะ ก็เอาเหมือนเดิม <laughs> เอามาแค่หนึ่ง สิบหกล้านเจ็ดแสนเนาะ อีกอันนึงข้างล่างผมเอามาแค่สองล้าน ปัดเป็นสองล้านสองแสนแล้วกัน เอามาแค่นี้พอ คิดเลข สิบหกล้านเจ็ดแสนข้างหลังอะไรไม่รู้ ช่างหัวมัน กับสองล้านสองแสน เอามาลบกันเนาะ เพราะเขาบอกไม่เอาภาคกลาง ลบกันเหลือห้า ลบกันเหลือสี่ สิบสี่ล้านห้าแสนเนาะ สิบสี่ล้านห้าแสน อ่า ข้อคอควายนั่นเอง ง่ายๆเนาะ อันนี้คือถ้าใครนั่งคิดเลขแบบละเอียดก็คงจะได้ตัวนี้แหละ แต่ผมไม่เอาอย่างนั้นแล้วกัน ต่อมาข้อห้า การปลูกข้าวเหนียวในภาคเหนือ ปลูกข้าวเหนียวในภาคเหนือ กี่เปอร์เซ็นต์ของข้าวเจ้า อยากรู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของข้าวเจ้าก็คือเอาข้าวเหนียว ส่วนด้วยข้าวเจ้าเนาะ ในภาคเหนือนะ เอาค่าภาคเหนือมา แล้วคูณร้อยนั่นเองเนาะ ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ อยากรู้ว่าข้าวเหนียวเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของข้าวเจ้าก็เหนียวตั้งหารด้วยเจ้า อ่ะ ไปดูข้าวเหนียว อันนี้ขอลบ ภาคเหนือข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ ในตาราง ข้าวเหนียวล้านห้า ข้าวเจ้าสามล้านสี่ งั้นก็ขอปัดวิธีเดิมๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งล้านหกแสนแล้วกัน ข้างหลังเท่าไหร่ ช่างหัวมันให้เป็นศูนย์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 ไปเลย แล้วนี้ก็มาเป็นสามล้านสี่แสนแล้วกันเนาะ ศูนย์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  เอาอย่างนี้แล้วกันมาหาค่า ล้านหกกับสามล้านสี่เนาะ จำ จำเลขไว้ เพราะนั้นก็ได้ข้าวเหนียวหนึ่งล้านหกแสน หารด้วยสามล้านสี่เนาะข้าวเจ้า ปัดเลข แต่พวกนี้ตัดกันไปก็เหลือสิบหกส่วนสามสิบสี่ คูณร้อยด้วยเนาะอย่าลืม เดี๋ยวคูณร้อย หนึ่งพันหกร้อยหารสามสิบสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบสี่ได้หาร ห้า ห้าก็เกินเนาะ แม่สี่ สี่ สี่ สิบหก ทดหนึ่ง สี่ สามสิบสอง เป็นหนึ่ง สามหก เหลือสี่ อันนี้ห้าเหลือสองอ่า เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด แปด สาม ยี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ทดสอง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เป็นยี่สิบสาม อ่า ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็นี่ไง ปัด ปัดก็เป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอดีเนาะ <laughs> อันนี้เป็นค่าที่เราปัดเนาะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ปัดเอาเลขสองหลักก็ได้ สี่สิบเจ็ด พอดี เป๊ะ ก็ผ่านไป ต่อไปข้อสุดท้ายเขาบอกว่าการปลูกข้าวเจ้าภาคใดรวมกันแล้วประมาณเท่าได้กับ ได้เท่ากับภาคเหนือ เอาข้าวเจ้าภาคใดรวมกันแล้วได้เท่ากับภาคเหนือเนาะ งั้นขอไปลอกภาคเหนือมาก่อน ข้าวเจ้า ภาคเหนือก็ขอเลขนี้เหมือนเดิมแล้วกัน สามล้านสี่ <laughs> ทวนทวน ภาคเหนือ มีข้าวเจ้า สามล้านสี่แสนถ้วน อันนี้ค่าประมาณนะ พวกนั้นก็บวกเอาข้อไหนที่ใกล้เคียงที่สุดเป็นคำตอบนั่นเอง ข้อแรกใต้กับกลาง มันยุ่งยากตรงมันอยู่คนละหน้าเปิดไปเปิดมาเนาะ ภาคใต้กับภาคกลาง ขอลบออก ภาคใต้ ปัดตีสักแปดแสน ภาคกลาง สองล้านหนึ่ง ปัดเป็นสองล้านสอง บวกกันได้เท่าไหร่ครับ บวกกันก็ได้สามล้านเนาะ ขาดไปอีกสี่แสน <laughs> เพราะฉะนั้นข้อแรกไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อแรกไม่ใช่แล้ว ขาดไปสี่แสน ต่อมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคตะวันออกก็ไปบวกกันครับ ตะวันออกเฉียงเหนือของ กับตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้ สองล้านเจ็ดแสนเนาะประมาณ กับตะวันออก ล้านสามล้านสี่เนาะ บวกกันได้เท่าไหร่ครับ สี่ล้านหนึ่งแสน เกิน เพราะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ ข้อต่อมาภาคกลางกับภาคตะวันออก อันนี้ก็ต้องไล่ไป แล้วแต่ดวงเนาะ อันนี้คือเป็นวิธีที่ผมทำให้คิดเลขง่ายสุดแล้ว เพราะเราไม่สามารถคิดเลขเยอะๆขนาดนั้นเนาะ อ้าวลืม <laughs> ข้อคอควายภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับ ภาคกลาง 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 อันนี้แล้วก็ภาคตะวันออกตัวนี้ อ่า ภาคกลางก็ปัดประมาณสองล้านสอง ภาคตะวันออกล้านสามล้านสี่เนาะ ประมาณสามล้านหก เอ้ย อันนี้ใกล้เคียง เพราะค่าเราเกิดจากการปัดนะ อย่าลืม เพราะนั้นข้อนี้ใกล้เคียงนะครับ จดไว้ ไปรอลุ้นรางวัลกับอีกข้อหนึ่ง อันนี้สามล้านหกจากเลขกลมๆที่เราคิดมา ถ้าเราคิดเลขจริงๆเป๊ะๆมันก็คงจะตรง มันต้องเจอข้อที่ตรงเป๊ะแหละ แต่ว่าอันนี้เราคิดแบบนี้ก็ต้องอย่าง อย่างนี้ไปเนาะ ไปตรวจสอบอีกข้อหนึ่ง แต่ผมว่าน่าจะอันนี้แล้วล่ะ ภาคตะวันตกกับภาคใต้ ตะวันตกกับใต้ ตะวันตกกับใต้ ท่องไว้ก่อนเดี๋ยวลืมเนาะ ตะวันตกกับใต้ ภาคตะวันตก ตัวนี้ ภาคใต้ ตัวนี้ แปดแสน กลมๆ แปดแสน ตะวันตกเท่าไหร่ครับ กลมๆ ล้านหนึ่ง รวมกันก็ได้แค่ล้านแปด เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ ตอบข้อนี้ อืม แค่นั้นเองเนาะ ใกล้เคียงสุดแล้ว ถ้าคิดเลขเป๊ะๆก็คงจะ ก็คงจะประมาณใกล้ยิ่งกว่านี้ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ